ตอนที่ หกสิบหก สาเหตุที่ทำให้หลากหลายอาชีพในชุมชนเฑียรยาสูญหายไป เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน
และดิฉันดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยท้องถิ่นจากชุมชนบ้านเชียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เรายังคงพูดคุยกันต่อค่ะ ถึงเรื่องทรัพยากรที่สมบูรณ์ของป่าสันทรายป่าที่เป็นแหล่งสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อให้เกิดความมั่นคงแก่คนในชุมชนบ้านเฑียรยาค่ะ
ค่ะ คุณอัศราคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรในชุมชนนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ
คุณดวงสุดาคะจากการที่ดิฉันได้ค้นคว้าหาข้อมูลของหมู่บ้านเฑียรยานะคะทำให้ทราบว่าเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา พื้นที่บ้านเฑียรยาส่วนใหญ่เป็นป่า มีชุมชนไม่กี่หลังคาเรือน ต่อมาระบบนิเวศของชุมชนได้เปลี่ยนแปลงไป ชุมชนเฑียรยาได้สูญเสียพื้นที่ป่าไป จากการถางป่าเพื่อสร้างถนน ชาวบ้านบางคนก็ถางป่าเพื่อขายไม้หรือว่าสร้างบ้าน คุณผู้ฟังคะสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้สภาพของชุมชนเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
คุณอัศราคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบน้ำในชุมชนก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่เฑียรยาเหมือนกันนะคะ
ส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงระบบน้ำในชุมชนนะคะ เมื่อก่อนชาวบ้านเฑียรยามีการทำประมงน้ำจืดค่ะ อย่างเช่นจับปลาเพื่อกินเพื่อขายนะคะ แต่หลังจากการขุดคลองชลประทานทำให้น้ำเค็มจากอ่าวปัตตานีไหลย้อนเข้ามาปนน้ำจืดกลายเป็นน้ำกร่อยค่ะ น้ำมีความเค็มเพิ่มสูงขึ้นนะคะทำให้ระบบนิเวศของลุ่มน้ำได้เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศอีกอย่างในหมู่บ้านนะคะ คือเกิดจากการขุดหน้าดินขายค่ะ เริ่มจากการขุดดินเพื่อถมถนนสายเอเชียนะคะ และหลังจากนั้นก็มีการขุดขายหน้าดินเรื่อยๆมาค่ะ
คุณดวงสุดาคะและนอกจากการเปลี่ยนแปลงระบบน้ำที่เกิดขึ้นในชุมชน ที่ส่งผลให้ระบบนิเวศของชุมชนเปลี่ยนไป
มีค่ะ ดวงว่าเราไปฟังเสียงของดวงตอนที่ทำเวทีสนทนากลุ่มนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลในการศึกษาวิจัยโครงการเสียงผู้หญิงของเรา เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมานะคะ ดวงได้พูดถึงสาเหตุที่ทำให้ทรัพยากรในพื้นที่ป่าสันทรายบ้านเฑียรยาเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ
ปัญหาด้านทรัพยากรในพื้นที่นะคะ ในชุมชนก็มีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับทรัพยากรในเรื่องนี้ก็คือการตัดต้นไม้ แล้วก็การขายหน้าดินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการลดจำนวนของทรัพยากรธรรมชาติ เช่นเห็ดผักป่ากล้วยไม้และไม้ประจำถิ่น แล้วก็ยังมีอีกคือสภาพดินเสื่อมโทรมค่ะ การตัดต้นไม้ทำให้ต้นไม้ลดลงเนื่องจากคนในชุมชนไม่ได้เห็นเห็นถึงความสำคัญจากการที่ตัดไม้และไม่ได้ปลูกทดแทนเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบที่คนในชุมชนยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีผลกระทบในระยะยาว เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นอาชีพที่ว่าต้องตัดต้นไม้ขาย ไม่เป็นเชิงธุรกิจแต่คือขายเพื่อนำรายได้ส่วนนั้นมาจุนเจือครอบครัวอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็ปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการทรุดตัวของดินบริเวณรอบๆของบริเวณที่ขายหน้าดินนี่ปัญหานี้มีมานานมาก แล้วยังไม่มีองค์กรหรือหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนเข้ามาจัดการปัญหาของหน้าดินที่แบบมันทรุดตัวแล้วก็ถล่มลงมาจนทำให้ดินบริเวณรอบข้างๆถล่มลงมาแล้วแนวดินเนี่ยมันจะเซาะลงมากินเขตแนวขอบเขตนะคะทำให้มีปัญหากับบริเวณที่ดินรอบข้างค่ะ แล้วปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรายจ่ายและการขาดรายได้จากทรัพยากรที่เคยมีในชุมชนนะคะ ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนเช่นเห็ดผักป่ากล้วยไม้ที่เคยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนที่เป็นผู้หญิงหรือคนชราที่ทำงานอยู่ในบ้านหรือเก็บทรัพยากรในป่าของตัวเองเนี่ยค่ะเพื่อมาเป็นรายได้ในครอบครัว แล้วตอนนี้ก็เกิดปัญหาคือรายได้ที่มาจากทรัพยากรมันขาดหายไปตรงนั้น แล้วก็มีรายจ่ายเพิ่มขึ้นมาจากการที่เราต้องไปซื้อของจากในชุมชนอื่นหรือในตัวจังหวัดเข้ามารับประทานวันนี้ที่ไม่เหมือนเดิมเพราะว่าฐานทรัพยากรที่เคยมีอยู่เนี่ยมันเริ่มลดหายลงไปโดยที่คนในชุมชนไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ได้มีการฟื้นฟูพัฒนาให้มันมีอยู่สม่ำเสมอหรือว่าอุดมสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนนะคะก็เกิดจากหลายสาเหตุค่ะที่มันต้องสูญหายไป
คุณผู้ฟังก็จะเห็นนะคะว่าการสูญเสียป่ามาจากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น การตัดไม้ขาย การตัดหน้าดินขาย สิ่งเหล่านี้นะคะส่งผลกระทบให้พื้นที่ป่าลดน้อยลงค่ะ ป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์มากในอดีต ป่าที่เป็นแหล่งฟอกอากาศให้แก่คนในชุมชน ป่าที่เป็นแหล่งอาหารสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชนค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เมื่อป่าและทรัพยากรจากป่าลดน้อยลงนะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบทบาทของคนในครอบครัวชุมชน โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีอาชีพผูกพันอยู่กับป่านะคะ ต้องได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณดวงสุดา เราพาคุณผู้ฟังไปฟังเสียงของคุณดวงสุดาตอนที่ทำเวทีสนทนากลุ่ม ที่ได้พูดถึงบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้หญิง และคนในชุมชน เมื่อฐานทรัพยากรลดจำนวนลงค่ะ
บทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้หญิงและคนในครอบครัว เมื่อทรัพยากรในชุมชนลดลงทำให้คนในชุมชนต้องออกไปทำงานนอกบ้าน จากที่เคยเก็บเกี่ยวทรัพยากรในชุมชนเป็นรายได้ ฐานทรัพยากรตรงนั้นมันหมดไป ผู้หญิงก็ต้องดิ้นรนออกไปข้างนอกอะค่ะ ต้องหางานทำช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวด้วย จากที่เคยเป็นคนที่นั่งอยู่กับบ้าน หารายได้จากพวกทรัพยากรในป่า อย่างเช่น พวกเห็ดพวกของป่า พวกผักป่าคือรายได้ตรงนั้นมันไม่มีก็เลยต้องดิ้นรนออกไปหางานทำเพื่อจุนเจือครอบครัวค่ะส่วนผู้ชายก็อาจจะออกไปทำงานก่อสร้างต่างจังหวัด หรือออกไปมาเลเซียไปต่างประเทศเพื่อหางานทำที่ว่ามีรายได้เยอะๆส่งมากลับมาเมืองไทย ส่วนหนึ่งคือที่เขาต้องไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ส่วนหนึ่งก็มีนะคะ เพราะว่าความไม่สงบในบ้านเราเนี่ยทำให้คนไม่มีความมั่นคงในความปลอดภัยในชีวิตก็เลยลองไปทำงานไปเสี่ยงดวงดูต่างประเทศดีกว่าและรายได้มันก็อาจจะดีด้วย สิ่งหนึ่งที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันทางด้านปัจจัยความสะดวกสบาย เพื่อความเท่าเทียมในสังคม และความต้องการทางเทคโนโลยีการสื่อสารที่ต้องใช้จ่ายจนเกินความจำเป็น อันนี้อาจจะไม่ฟังแล้วอาจจะไม่รู้สึกว่ามันจะสอดคล้องกับทรัพยากรธรรมชาติได้ยังไง แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นปัจจัยร่วมที่เกิดกับคนในชุมชนได้ทุกคนนะคะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือการอยู่ร่วมกันในครอบครัว และความผูกพันกันอาจจะลดน้อยลง เพราะต้องดิ้นรนทำมาหากินทำงาน อาจจะแบบว่าไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ แล้วก็ทำให้เห็นถึงปัจจัยในฐานของทรัพยากรที่เรามีอยู่อาจจะต้องฟื้นฟูหรืออนุรักษ์กันต่อไปค่ะ เพื่อให้คนในชุมชนได้เห็นว่าฐานทรัพยากรของในชุมชนเราเนี่ยมันมีความสำคัญกับคนในชุมชนแค่ไหน และการเข้าถึงการศึกษา มีชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาก็คิดว่าการศึกษาการผลักดันให้ลูกมีการศึกษาสูงขึ้นทำให้ครอบครัวสบายขึ้น อาจจะทำให้สังคมในชุมชนเราดีขึ้น เพราะมีการศึกษาเพิ่มขึ้น และการศึกษานั้นคนในชุมชนเขาก็คิดว่าการศึกษาก็เหมือนทำสวนให้ลูก คือได้รับผลในวันหน้า ก็เหมือนการศึกษา เรียนวันนี้เราอาจจะได้งานทำที่ดี อาจจะได้กลับมาฟื้นฟูชุมชน อาจมาเลี้ยงดูครอบครัวทำให้เศรษฐกิจครอบครัวดีขึ้น แล้วก็ทำให้ชุมชนเราพัฒนาแล้วก็เจริญขึ้นค่ะ
คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นเสียงของคุณดวงสุดาจากเวทีสนทนากลุ่ม เพื่อเก็บข้อมูลในการศึกษาวิจัยโครงการเสียงผู้หญิงของเราค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมา คุณผู้ฟังก็จะเห็นนะคะว่า เมื่อฐานของทรัพยากรเปลี่ยน อาชีพของคนในชุมชนก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ เกิดการอพยพโยกย้ายไปทำงานต่างถิ่น
แต่ยังดีนะคะคุณอัศราที่คนในชุมชนยังเห็นถึงความสำคัญของการศึกษานะคะ ที่ทุกคนหวังอยากจะให้ลูกของตัวเองเรียนสูงๆเพื่อที่จะมีงานทำที่ดีนะคะ และกลับมาฟื้นฟูชุมชนของตัวเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะจากการที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะคะทำให้เราทราบนะคะว่าการที่ชุมชนบ้านเฑียรยาจะมั่นคงได้นั้น ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ต้องไม่ถูกทำลายค่ะ ความปลอดภัยในชีวิตต้องมี และลูกหลานต้องได้รับการศึกษาที่ดี หากเป็นเช่นนี้ได้นะคะ หลากหลายอาชีพที่เคยสูญหายไปในชุมชน ก็จะได้รับการฟื้นฟูให้กลับขึ้นมาใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันและคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเฑียรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้